สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ เป็น Royal Enfield นะครับผม Continental นะครับ จี ที ห้าสามห้า นะครับ คันนี้นะครับผมจัดทรงมาแนว Tracker นะฮะ ใครหาทรงนี้อยู่นะครับ บอกเลยคันนี้เด็ดมาก จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับผมยอดดาวน์เริ่มต้นนะครับ อยู่ด้านข้างนะฮะ เราลงไว้ให้แล้วนะครับ รายละเอียดนะครับ มาดูของแต่งกันก่อนนะครับ คร่าวๆนะครับ จะมีนี่เลย ยาง ยางกึ่งวิบากนะครับ ยางดอกหนาๆเลยนะครับผม มีชิวหน้านะฮะ ไฟเลี้ยวแต่ง แฮนด์แต่งนะครับ ตุ๊กตาแฮนด์ทำสีรถมาใหม่นะฮะ นี่เป็นลายไม่เหมือนใครนะครับ เขียนว่า Royal Enfield นะฮะ ดูเครื่องยนต์นะครับผม มีทำสีนะครับ ทำสีดำมาบ้างนะฮะ ตามนี้เลย สวยๆนะครับ ดูสะอาดสะอ้านดี แล้วก็ใส่กรองเปลือยนะครับผม นี่นะ สวยๆเลยโล่งๆนะครับ เบาะแต่งนะฮะ นั่งสบายมากเบาะนี้นะ แล้วก็ไฟท้ายแต่งนะครับผม ยางหลังก็ลายเหมือนด้านหน้านะฮะ ยางกึ่งวิบาก ท่อแต่งหนึ่งใบนะครับผม ดูทรงนะฮะ ทรงจะประมาณนี้ ทรงสวยดีนะฮะ ขับขี่ง่ายมาก เดี๋ยวดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับผม คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก กิโลเมตรแท้นะครับ กุญแจให้มาสองดอกครบเลย สตาร์ทมือปกตินะฮะ ตัวรถสตาร์ทง่ายนะครับ ทีเดียวติดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเสียงกลองหน่อยนะฮะ กลอง กลองแต่งนะครับผม เฟี้ยวมากคันนี้ โดยรวมนะครับ รถคันนี้สวยมากนะฮะ สะอาดสะอ้านดีนะครับผม ไม่ไม่โทรมนะฮะ สนิมขึ้นน้อยมากครับ แทบไม่มีเลย แล้วก็ตัวรถไม่มีชนหนักใดๆนะครับผม สต็อปเปอร์เดิมสวยๆนะครับ ทางร้านเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ขับขี่ใช้งานได้เลยนะฮะ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะฮะ อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ ย้ำนะครับว่าถ้าเครดิตดีนะครับผมออกรถเริ่มต้นแค่ เก้า บาทเท่านั้นนะครับ ทางร้านเราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ยอดผ่อนอยู่ด้านข้างนะฮะ ใครสนใจคันนี้นะผมก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ